10 ปีแม่ครูก็พูดเรื่องเดียว และก็ช่วยพวกเธอ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย เรื่องนี้เรื่องเดียว แต่สังเกตเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเธอก็ลืมอีกเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเธอก็ลืมก็ได้แค่มาย้ำ ในเส้นทางให้ฟังแค่นั้นเอง แล้วก็อยู่คือ คอยดูเฉยๆอะดูอยู่ห่างๆด้วย ถ้าจะช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้เลย ถูกไหมก็แค่มาย้ำเรื่องเดิมแต่ถ้าย้ำเรื่องเดิมถ้าคนไม่เอาจะเป็นโมหะก็จะเป็นโมหะตลอดถูกไหม คนไม่เดินมรรคก็ไม่เดินตลอด ถูกไหมล่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ อย่างเราฟังแม่ครูเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจฟังดีๆเนี่ยมันหลุดไปแล้วก็จะเป็นความคิดของขันธ์ห้าถูกไหม มันก็ไม่เป็นปัจจุบันละมันก็เอาความคิดของตัวเองมาผสมลง แต่เราว่ามันไม่ได้ยากแรกๆมันอาจจะยากแต่พอรู้ตัวเป็นไม่ยากแล้วนะ ถูกไหมและพอรู้เป็นแล้วเนี่ยอย่าเลียซากอย่าเอื้อนเอ่ย อย่าหาเรื่องอย่าหาราวอย่าลื้อฟื้น อะไรอ่ะ ลื้อฟื้นเรื่องเก่าอะนะ เอาปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ก็อย่างนั้นก็อย่างนี้ก็อย่างนั้นเคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนี้เหมือนเราจะลื้อฟื้นเอาเรื่องราว จบแล้วคือจบเหมือนตัดใจเลยอะจบแล้วคือจบปัจจุบันคือทิ้งแล้วคือทิ้งจบแล้วคือจบ หมดแล้วคือหมดคือง่ายๆอะ ถามว่าปัญญาจะเกิดขึ้นจากการอะไรการทิ้งสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นไม่ต้องหาเหตุผลกับมันไม่ต้องมามีเหตุผลกับมัน ถ้ามีเหตุผลยิ่งยุ่งไหมมีสองฝั่งแล้วนะ ตอนแรกเราอาจจะต้องใช้การพิจารณาใคร่ครวญถูกไหมเพราะมันยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่พอการพิจารณาใคร่ครวญใช้กำลังของขันธ์ห้าปุ๊บไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วนะทิ้งเลย ทิ้งโลด ทิ้งก็คือ ไม่เป็นรูปไม่ไปคำมันแต่รู้มันอยู่อะไม่ใช่เอาเราไปทำทิ้งนะคือรู้อยู่นั่นแหละคือการทิ้ง จะเรียกว่าไม่ว่าสังขารจะปรุงแต่งยังไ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 งใจก็ไม่ถือสา สังขารเลยวิสังขารก็ไม่ถือสาวิสังขารเลยสังขารจะปรุงดีปรุงไม่ดีปรุงชั่วปรุงอะไรล่ะไม่ถือสาเลยปล่อยให้มันปรุงเต็มที่ มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเต็มที่ไม่ถือสาคือไม่แตะ ไม่ถ้าเข้าไปรู้ชื่อมันแตะยัง
ได้แล้ว
แตะแล้ว ถูกไหมถ้าเข้าไปรู้ใน ตัวอาการมันแตะไปยังแตะไปแล้ว เมื่อไหร่ที่แบบเข้าไปรู้ปุ๊บติดความหมายอย่างหนึ่งว่าแม้กระทั่งพูดว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ติดไปยัง
ติดแล้ว
ติดไปแล้ว มันไวมากกิเลสจะกลับมาอยู่ตรงไหนทันทีตัวเราผู้รู้ทันที ถูกไหมมันก็ต้องกลับมารู้ตัวเราพอกลับมารู้ตัวเราโดยที่ไม่มีคำพูดมันถึงจะหลุดจาก ตัวเรา เหลือแต่กิริยาของวิญญาณขันธ์ที่ทำหน้าที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าลืมว่าใจเดิมใจแท้หรือวิสังขารหรือธาตุรู้เนี่ยไม่ได้รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือมโนทางใจนะมโนคือคิดนะ คิดทางใจ มันไม่ได้มาทางอายตนะนะ มันไม่ได้รู้ทางอายตนะ แต่มันรู้แต่ไม่มีที่มาที่ไป ว่ามันรู้จากไหนแต่มันรู้ออกมาได้แต่ถ้ารู้ทางตาดังวิญญาณขันธ์น่ะรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ว่ามาปรุงถูกวิญญาณขันธ์ถูกไหมอยู่ที่ประตูใจอันนี้มันรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้ไม่ใช่ธาตุรู้ แต่ธาตุรู้จะไม่ได้รู้อย่างนี้ เพราะธาตุรู้จะไม่มีความหมายธาตุรู้จะไม่คิดธาตุรู้จะไม่ปรุงธาตุรู้ได้แต่รู้ เพราะเมื่อมีความหมายเมื่อไหร่นั้นเป็นการทำงานของวิญญาณขันธ์ มันจะมีจุดแตกต่างกันมา ให้เราเรียนรู้อย่างเงี้ยค่อยๆทำความเข้าใจเข้าใจเข้าใจสังเกตสังเกตเรียนรู้เข้าใจไม่เอาอะไรและให้เห็นผู้สังเกตเรียนรู้เข้าใจไม่เอาอะไร ในปัจจุบันธรรมนั่นแหละคือทางพ้นทุกข์ ไปแยกย้ายกันเพียร